สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาวังปูมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่ากาดเชิงนะครับ นี่ครับพามาดูสิ่งนี้ครับมาเก็บคอนแคนครับ หลังจากวันนั้นก็มาดูก็ยังเล็กๆครับ วันนี้พอดีแล้วครับ พอดีผัดเลยครับวันนี้ ครับมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้คอนแคนกันเยอะหรือเปล่าครับ นี่ดอกกำลังพอดีกินเลยครับขนาดนี้ นี่ครับขนาดนี้อาจจะเล็กไปนิดหนึ่งครับแต่มาแล้วก็เอาไปสักหนึ่งผัดครับ
ตรงนี้เหมือนก็จะยาวเลย
นู่นข้างหน้าเองอีกนิดหนึ่งอะทางนู้นอะ
อืมน้ำ
เขาได้ไหม
น้ำ
ไม่ต้องสองต้นเลยนะนั่นนะ นี่ครับเด็ดไปก็เสียดายไปครับ แต่ก็มาแล้วครับก็เอาไปสักหน่อยครับ กว่าจะได้มาอีกครับบ้านอยู่ไกลครับ นี่ครับถ้าได้ขนาดนี้กำลังอร่อยเลยครับ ก็คัดเอานะครับวันนี้เอาประมาณขนาดนี้ครับเล็กกว่านี้ก็ไว้ก่อนครับ นี่ครับตรงนี้ผ่านแล้วเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็ผ่านแล้วครับ ตรงนี้ครับดอกยาวแล้วครับสามสี่ต้นเออ นี่ ดึงมาก่อนครับ นี่ครับดอกอวบๆใหญ่ๆนะครับ ต้นเดียวกันคนละกิ่งครับ นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ ต้นเดียวกันครับแต่กิ่งนี้บานแล้วครับดูครับ เก็บไว้มันติดลูกขยายพันธุ์ครับ บานแล้วครับ นี่ครับเดินหลงกันอยู่เมื่อกี้ครับ นี่สวยๆเลยครับ
โอ้ได้อันสุกด้วยนะ
นี่มันสุกด้วยป่ะ
มันออกก่อน
อ๋อ โอ้ได้หนึ่งผัดแล้วครับ
พอแล้ว
ประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้ ไหนดูผลงานหน่อย นี่ครับคนนี้เอาทั้งใบครับได้เยอะครับ <laughs> เก็บเลยจ้าโอ้โหย้อนแสงด้วย ยาวพอดีเลยครับใบครับยาวพอดี <laughs> คนไรเก็บคอนแคนได้แต่ใบครับ ดูครับ มีหน้าเราเต็มถุง อ่ะ มีดอยู่ในนั้นเลย
เดี๋ยว เวลาทีหลังมันจะยาวๆนะ
โอ้ต้นนั้นเดินผ่านมาได้ไงยาวเฟ้อเลยนั่นนะ
นี่ บะเดิมกี้
ต้นหักก็ไม่เป็นไรหรอกเหมือนกับเราเด็ดยอดเขานั่นแหละ
เขาจะได้แตกแขนงเขา
ปีหน้าเขาก็แตกแขนงออก ไหนโชว์หน่อย
โอ้เริ่มจะเด็ดใบออกแล้ว เพราะว่ามันได้เยอะแล้ว
นี่อันนี้พอดีแล้วครับพอดีเลยพอดีกินเลยครับดอกขนาดนี้ ต้นนั้นแหละเออเดินข้ามมา โอ้โหแมงอะไรก็ไม่รู้มาตอมตาเต็มเลย เอาพอดีเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเองเลยเอ้ยดึงมาดึงมาอีก อ่าพอแล้วจ้าเอา มันย้อนแสงขนาดนี้ นี่ครับ อืม <laughs> โอ้ตรงนี้ดอกสวยมากเลยครับ
กำลังพอดีเลย
นี่ครับตรงนี้ดอกกำลังพอดีเลยครับ ไหนโชว์ดิ
มีแต่ใบ
โอ้ดอกเยอะอยู่
หนึ่งผัก
ก็ได้เยอะอยู่นะครับคอนแคนวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับหลังจากจอบมาหลายวันครับ
จอบตั้งแต่แค่นี้ แค่นี้แล้วก็แค่นี้
<laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สามจอบ
ว่าจะไปขุดปูนะครับวันนี้แต่ก็ไม่ไม่ได้ไปแล้วครับเพราะว่าออกจากป่าน่าจะดึกแล้วครับ
คือเสียมมาเปล่าเลยวันนี้
น่าจะใกล้มืดแล้วครับ อุตส่าห์เอาเสียมมานะครับวันนี้
เอามาก็เอามา
ไม่คิดว่าจะได้เก็บคอนแคนครับ
เอามาก็เอามาสองอันดิ